ไม่ได้ลืมออกมาอีหลีหรอกเฮ็ดไปแล้วแต่ว่าลืมออก
เพิ่มเสียง สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องตอนมาต่อตอนเก็บของแล้วบัดนี้ นี่
เอาเบอร์ L จักโตเด้อเบอร์
อาจารย์
L เสือมารอบหน้าหาเพิ่นมาดอกว่า
อ๋อเบอร์ L สิได้มาบ่ล่ะครับ
ตากล้องเพิ่น
จากละหามีโอกาสได้มาเนาะ
อาจารย์ตากล้องเพิ่นเก็บของแล้วครับนี่ มื้ออื่นเพิ่นสิย้ายออกไปทางนอกครับเวที
ยูทูบเบอร์
หลิวลำพูพรุ่งนี้หมอลำซิ่ง
สวัสดีครับ
เนี่ยหมอนี่มาใส่นี่โอ้ยมัน
อันสวัสดีครับ
เน็ตไอดอลนี่นี่
ไม่แน่นอนแล้วข่อย
เน็ตไอดอลนี่ใจเราเฮ็ดเป็นกระเทยรู้มืออื่นเขาเสียแจ้งกัน
สวัสดีค่ะโอ้ยผมมาแตงเด้อมืออนผมมาแตงเด้อ
ว้าว เอาบ่แต่งผู้ชายก็ เอาบ่แต่ง กระเทยเพิ่นว่าเพิ่นสิให้เพิ่นว่าสิให้20,000บ่เอาติซั่น นี่เพิ่น กำลังเก็บเคลียร์ของครับมื้ออื่นมื้ออื่นสิไปไสต่ออ้ายงานกลางเว้น
บางเว้นนั่นสิไปรถแห่ครับ
โอ้รถแห่ทีมงานรถแห่
ไปอีกทีมหนึ่งครับ
โอ
แต่ว่าอีกทีมหนึ่งก็อยู่นี่คือเก่าครับ
้ปวดแท้งานหลายตัวนี่
อีกทีมหนึ่ง
งานหลายงานหลายปวดแท้
ก็อยู่นี่คือเก่าครับ
เอาไปรถ
ให้รับลูกน้องบ่นี่
แห่
ต้องไปแล้วครับ
รับลูกน้องบ่ครับ
ต้องไปแล้วครับจารย์ย้อยต้องไปจัดการแล้ว
ให้ผมบ่ไปหยังเด้ผมสิไปเบิ่งผู้สาว
โอ้ผมว่าเลยตัว
ไปรถแห่ของบ่
เพิ่นสิแอบแฟนนะ ผู้สาวรถแห่หลายแต่เก่า อ้ายกินเพื่อข่อยเด้ออ้ายเด้อ
ได้ครับ
วันเกิดผู้ใดคือเค้กหลายแท้มันเกิดบอดรู้บ่นี่
วันเกิดบอสครับ วันเกิดบอสครับเค้กแซ่บแซ่บหวาน
แม่ครับ
โอ
หวาน
้ เขาเอิ้นอิหยังก่อนนี่เค้กอิหยังก่อนนี่ เนี่ยมันมือ
อันนี้เค้กวุ้นครับ
โอ้เค้กวุ้นโอ้เป็นตาแซ่บเนาะโอ้
เค้กวุ้นมะพร้าว
เค้กวุ้นกับเค้กอันนี้มันต่างกันยังไง
โอ้
ตัวนี้ใส่แป้ง
อืม
ตัวนี้ใส่แป้งวุ้น
มันสิแพงกว่ากันเด้เขาเจ้าว่า แพงกว่ากันนี่
มันจะแพงกว่ากันครับ
ค่าแพงกว่ากัน
อันนี้ไปรถแห่แล้วครับ
แต่ละทีมงานเฮามาเก็บของช่วยเพิ่นเด้อ แต่ละเล็กละน้อยสิได้ช่วยกัน นี่ก็เก็บแล้วครับถ้าเพิ่น เก็บออกของออก โอ้ เก็บของเรียบร้อยสบายแล้วอ้ายเนาะ มื้อละ50 บาทพอจ้างอยู่ดอก อันนี้ช่างไฟมันก็เก็บแล้วครับนี่โอ้พุ่นน่ะ
นี่ครับเก็บง่ายครับไปยังสี่เลยครับ
ตาคือยืนยาวยืนยาวแต่เจ้าได้แล้วบ่นี่โบกแล้วบ่
บ่ครับมื้อนี้บ่ได้กินน้ำเขาบ่เกี่ยวเลยครับ
โอ้โอ้บ่ได้กินอีหลีมีแต่น้ำเปล่าครับนี่ใสๆเลย
บ่กินง่ายๆครับ มีแต่น้ำเปล่าครับ
นี่
ผมคนดีของสังคมตัวบ่กินเหล้าง่ายๆตัว
แม่นบ่ นี่อุปกรณ์มันครับบู๊กล้อง มูลค่า2 ล้านโอ้แม่นอีหลีตัวละ มันค่อย ก็สิ2 ล้านคือว่านั่นน่ะหลายปาน มีปัญญาซื้อดอกข้อย2 ล้านบาท
สองร้านครับร้านแรกว่าเปิดครับ
แล้ว ถ้างั้นบ่มี
เนี่ยร้านแรกว่ามีครับ
เนี่ยได้เล่นได้หมู่นำข้อยอีกแล้วบัด ข้อยก็ได้มาคือกันข้อยได้มานำพ่อยัน
สองร้านครับร้านแรกก็เปิด
ร้านแรกบ่เปิด นี่เราจะเก็บขึ้นรถไว้ครับ ไล่หน้าเราก็เอาออกมาอีกครับทำการแสดงใหม่ เป็นเก็บขากล้องมีขากล้องห้างคือกันบ่อันอาจารย์ผมขอไว้แต่ไลฟ์สดแหน่
มีแต่ห่างๆครับ
อัน <laughs> อันห้างใช้บ่ได้ผมสิมาสอบมาดอก บ่มีเงินซื้อนะ
โซ่เก่าครับโซ่เก่า
หึ
โซ่เก่าครับ
นี่กาว ผมพ่อของเวียนผมเงิดผมหัวแตกนี่บ่โอ้โหบ่ซั่น
มันจอกก็ได้เนาะ
เอากำลังเห็นนี่คือเฮ็ดดีแต่ว่านี้
ข่อยจนเงิดเว้ยนี่กาว
เอาจังซี่บ่
เอาชี่เดียว
ตะกี้เองใส่อันเอียงกับป๋องน้ำด้วยจิ้มจิ้มเก่าผม
เอา
แก้วน้ำของสีแต่ใส่แล้วก็จัดเลย
นี่ กาวครับ ผมเขาก็เคยเห็นน่ะเกิดมาจากท้องพ่อท้องแม่ก็ดี
แต่ว่ามันก็ได้ผลอยู่แม่นบ่
หัว
ได้ครับได้โอ้ผมไม่ลงครับ
หัว หัวดีเติบ
ต่อไป จะเฮ็ดแบบนี้ล่ะ
ปล่อยยังลากสายไปพุ่นไกลเลย
อันพื้นปูนนี่เจอแนวนี้เบิดครับผม ไปแค่นี้
แน่นอนแน่นอน
ของเสียงอยู่นี่ลากสายอุ่นของไฟอยู่พี่ไฟลากสายมาพี่สลับกันมา
มันย่านกาวมันตำกันเด้ เดี๋ยวกาวมันสิตำกัน ครับเก็บ ที่หน้าก็มาเปิดใหม่
ได้การเลย
นี่ใส่ฟิวครับ พรุ่งนี้ไลฟ์
ยังนี่ยังนี่ของขาเด้
มื้ออื่นไลฟ์หยังไลฟ์วันเกิดครับมื้ออื่น
ขาไหน
พรุ่งนี้ไลฟ์วันเกิด
แซ่บบ่อาจารย์เค้กว้าพากันซอยเค้กอย่างเดียวว่าแล้วก็
อันนี้ ก็เอิ้นเครื่องหยังวะ
นอตู้ขันมันน่ะ
เนี่ยเป่า
นอตู้ขันมัน
นี่ครับโอ้เพิ่นขยันขันแข็งนี่มีแต่ ผู้รูปหล่อๆนะครับ
มองอันนั้นแม่งยึดมองหมุนมันไหลอยู่ขา
บ่มีอีหลีบ่คะ
บ่ได้เอามาน้ำครับเอามาแบบพอดีใส่ครับ
โอ้พอดีใส่ตัวห้างห้าหน้าคือพ่อก็ <laughs> เอามาเพื่อด้วยกันเด้อกับมันห่าง
ครับ
<laughs> ถ้าบ่ได้ใช้ว่าโอ้ไปฝากกันไป บ้านเสียงวิหกว่าซั่นเอามาฝากอาจารย์จ่อยแหน่
โอม
คือพ่อในของ
มันมีน็อตตัวหนึงที่อยู่โอมมันบ่
จานจ้อยอันนี้เป็น
ไอเอาเก็บแล้วไอเก็บไอเป็นผู้เก็บ
จานจ้อยอันป้าอันนี้เป็นอัน
บ่รู้ผมบ่ได้เอาไว้ไหนผมเนี่ย
ก่อนเลยป่ะนี่
โทษครับ เพิ่นอัน
บ่ได้ไว้นำผมนี่
ถอดรถมันบ่ครับนี่
สายแรกสายแรกก่อนเลยครับ
เยี่ยมนึงใช่ไหมพี่
ถอดรถยาก
ไม่ใส่ละ
ใส่เน็ตเทิงเรือนครับ
หาอะไร ได้ยัง
เน็ตเจ้าถิ่น เน็ตเจ้าถิ่นเป็นจั่งใดอ้ายมื้อนี้ บ่มีการแบล็กเมล์เนาะ
ไปแล้วครับ
บ่มีการแบล็กเมล์เนาะมื้อนี้เนาะลื่นว่าแม่นปล่อยเอียนลงจม
แม่นครับ
เอามือเดียวนะเพิ่นก็เอาเตือนแหน่จักหน่อย
เป็นคือยังอันรอบแรกเนาะตะกี้เนาะ
แม่น
ไม่ใช่ระดับ
เตือนแหน่แต่เตือนแล้วเฮา ถ้าเสียแล้วเฮาก็ คือเก่าได้คือเก่า
อันนี้ก็กรอบแบบไป
เสียค่าค่ายแล้ว
เดี๋ยวมันเนาะ
นี่ขากล้องครับ
กรอบไปอีกมอง
ขากล้อง
ผมว่าเห็นว่าเปลี่ยนช่องด้วยดีไหม เอาช่อง
ถ้าขากล้องก็หลายบาทละครับ
เอาหุ่นไปใส่ เร็วเราเบิ่ง
โอ้ผมก็อยากได้คือเพิ่นอยู่ผมศึกษาบ่ทันสอดอยู่
ตัว
จักเฮ็ดแนวใด
ผมเฮ็ดแบบนี้
อุปกรณ์
อันนี้เป็นซอง
อันนี้เขาเอิ้นหูฟังบ่ครับนี่
ครับหูฟัง
โอ้ หูฟังบ่
ไทยตอนทำงาน
ผมใส่บ่เป็นดอกแนวนี้มีแต่ฮ้องใส่กันกากๆโลด
อนาคอนดาอนาคอนดาอนาคอนดา
นี่ก็เก็บครับ อ้ายคือบ่เอาผ้ามาคลุมนี่แน่นี่ คลุมนี่แน่ หาผ้าคลุมนี่
โอ้ย
อาจารย์ยาว อาจารย์ยาวเจ้า อย่าบกพร่องต่อหน้าที่เด้
ครับผม
เออ ทำงานคล่องแคล่วว่องไว เดี๋ยวสิคุยกับเธอให้บ่ยากหรอก
โอ้ยเศร้าเศร้าอะไรเอ้ย
เศร้าไหนคือว่ามักอยู่ สิเศร้าได้บ่ มักกะเทยอยู่ก็ว่าบ่มักบาดคือกลับคำแนวนี้ เว้าลบปิ้นลบไปเนาะเจ้าเนาะ เว้าลบปิ้นลบไปเว้านำข่อยมื้อนั้นเพิ่นว่ามักอยู่มักอยู่ย้านแต่เขาบ่มักเขาว่า เจ้าคือกลับคำแนวนี้เจ้าคือ อ้ายเจ้าสิเอาไปไสนี่
บ่เอาไปแล้วครับเอาว่างอยู่นะครับ มันอยู่ในห้องแบบนี้ บ่มีไผกล้าลักหรอกลักก็ซื้อไม่แล้วมีแต่อยากได้อันใหญ่กว่า
แน่ลักก็ซื้อใหม่หาแนวให้หัวหน้าเสียเงินอย่างเดียว
บ่แพงดอก แต่ว่าซ้ำนี้น้อยๆซ้ำนี้ก็4-5 หมื่นแล้ว
บ่ ยิน มีเจ้าเสีย4-5 หมื่นบ่โอ้คือแพงอะแพงเนาะ
ใส่ได้บ่
มีคนบอกมีคนบอกเลยบ่ล่ะ
นี่มันมีแพงนี่
ไปใส่กล่องไหมพ่อแม่เอากล่อง
อุปกรณ์มันครับ สายแลน สายสัญญาณ สัญญาณกล้อง
ปกติผมใส่สายของผม
อันนี้เขาเอิ้นสายหยังอาจารย์ผม
HDMI ครับ
HDMI หน่อยเนาะ
ภาพครับ
สายส่งสัญญาณภาพ อีกทีมหนึ่ง อีกอัน บ่คือกันเนาะ อัน
แม่นครับ
แต่ละทีม
มันจะมีอีกแบบหนึ่ง
คือสายอันนั้นบ่ สายจานดาวเทียมก็มี
นี่ครับ นี่ นี่
โอ้ นี่เขาเอิ้นสายจานดาวเทียมนี่ นี่ครับ
นี่ SDI ครับ HDMI
เออ สายจานดาวเทียมครับนี่ <coughs> รุ่นเก่ากึกเลยก็รุ่นสายจานดาวเทียม อันนี้รุ่นใหม่ครับ HDMI
ครับ SDI ครับ
SDI เออ โอ้ ข้อยศึกษาหลายตัวนี่ ข้อยสิรับได้บ่ สมหัวสมองข้อย ข้อยยังปึกอยู่
เฮ็ดเครื่องเสียงนะครับ มันดีกว่าเฮ็ด
เครื่องเสียงก็ดีอยู่ ดีอยู่ แต่ว่าบัดเฒ่ามาย้านบ่ได้ยินหยังติ
เอาผู้ใดถือมาดิ
ข้อยนี่ล่ะ ข้อยว่ามัน HDMI หรือหยัง
ตาบ่เห็นหุง
เอามานี่ตาบ่เห็นหุงนี่ครับท่าน
บ่เห็นหุงก็ย้านค้ำเอา แต่ว่าหูหนวก หูหนวก
หูหนวกมันยังเห็นอยู่ดิครับ
แม่นเนาะ เขาด่าแม่บ่ได้ยินนี่แหล้ว
นี่แหล้วเนี่ยมันดี
เขาด่าก็บ่ได้ยิน
บ่ต้องไปสุงสิงเขาได้ บ่ต้องไปคิดยากนอน
บ่ได้เครียดนำเขา
ไผบ่เพิ่นก็แล้วแต่เขา
เซ้ยติ เห็นแต่ปากตีมุมมับมับ
แต่เขาสิบอกหยังแล้วครับ ปล่อยเลยครับ
แต่แนวมันดีติ
แม่นครับ
เมียด่าก็บ่รู้จัก
แต่เขาด่าแต่เขาให้ก็นั่งหัวเราะ
จากที่มันไปไสบุ
นี่ทีมงานเพิ่นนั่งเซามีแรงครับ
นั่ง
จักหน่อยก็มีแรงครับ สูว่าสิไปออกงานที่ 19 บ่ 19 ออกงานได้บ่
แน่นอนบ่
คันเพิ่นบ่ไปเฮาออกไปก่อนโลดนะ
ไปก่อนเองเล่นบ่
บ่ ไปเองโลดแล้ว คันเพิ่นบ่ไปเฮาไปเลยนะ เออ คันเพิ่นบ่ไปเฮาไปโลดเนาะอาจารย์เนาะ
อยากไปแฮงเด่นบ่
อยากไปเด้ อ้าว ห่าวนะ <laughs> ถ้าเพิ่นได้ไปดีซะเนาะ
ไปโลด ผู้ใดไปไปโลด
ข้อยเว้าใส่ใจของซื่อ ข้อยบ่อยากไป <laughs> บ่แม่นหยังดอก มันอัน เทิงทีมงานก็มี เทิงม้างอุปกรณ์นี่ โอ้ อลังการเด้อ้ายเอ้ย ม้างอยู่อาทิตย์หนึ่งพุ้นเด้นี่จั่งแล้ว
ม้างแล้วประกอบ
เออ ข้อยเฮาก็เซาเมื่อยเมื่อวานนี่ล่ะ อันจุ่ม
แล้วก็บอกย้ายไปข้างนอกอีก
ถ้ามีคนเฮ็ดซอยข้อย ข้อยก็สิม้าง
อันนี้อยู่กับหม่องใกล้แน่อยู่ดอก
เออ อยู่กับหม่องนี่สำบายแน่
บ่แล้ว ออกงานมาแล้ว
เขาก็สิ
ย้ายไปข้างนอก
เขาก็สิหาเวียกให้เฮ็ดอยู่ดอก แต่ว่าหั้นบ่หลาย
จากแล้วเอาแนวนอนหมดละ
อืม
แต่ว่าตอนนี้นี่กล้าบอกเลยว่า หมอลำมูวงเนี่ยบ่มีหมอลำมูวงเลยดอกใส่ดีหลายกระมุงนี่
อืม
ใส่ไฟดีหลายกระมุงนี่ ใส่ที่38ตัว
ใส่ข้างนอก
ตอนนี้ใส่30ตัว
มาหลายได้บ่ว่า
38ตัวนี่จังเทศ
บ่พาไป
ช่วงนี้กำลัง
ยังหาหมองใส่ถึงครบเลยนี่30ตัว
จากแล้ว
อาทิตย์หน้าต่อไปเพิ่นสิพาใส่สลิงใส่บักรอกไฟฟ้านี่กองอยู่นี่ นี่ นี่ นี่ครับ อุปกรณ์ยังหลายครับทั้งบ่ทันเอาใส่นี่หลาย
มันสิคือปีใหม่ไหมพ่อ
ฉากอาจจะได้เปลี่ยนใหม่ครับ ไฟอาจจะได้ติดตำแหน่งใหม่เพราะว่าเปลี่ยนฉากเปลี่ยน อิหยังก่อเปลี่ยนซีนไฟใหม่
ถ้ามีแบบ เราจะได้เปลี่ยนตำแหน่งใหม่เพราะว่าเราจะมาทำสลิง
ข้อยก็สิเปลี่ยนใหม่กันเด้ระบบเสียง ข้อยสิเอาตู้ฝั่งนี้มาไว้ฝั่งนี้นะ
แล้ว
เออเอาตู้เบียดขึ้นไปแขนเอาตู้เสียงกลางมาไว้ล่าง
แอนดู
เปลี่ยนระบบเสียงใหม่
ไปข้างขวาข้างขวาไปข้างใต้
เออมีบ่แต่ว่า
แล้วตู้เบียดแขน
เนาะ
ตู้เบียดแขน
เมียนแล้วเอาเสียงกลางมาตั้ง
เออ
เป็นอย่างนี้นี่เอง
เมียนอยู่
เออ
เสียงจะต้องเปลี่ยนอย่างนี้
มาเนี่ยก็สิให้นักร้องเว้าไม้ทั้งก้นมัน
แล้วดีเดียว
จังสิดัง ฮะ
ไปล่าง
เออตัวนี้บ่ไว้ลุ่ม
ไปรวม
ไฟก็ติดกับหัวบัด
อยากว่าเปลี่ยน
แล้วพี่เสียนี่คือเอาไปเทิง
เออ
เทิง
เอาจอไว้พุ่น
เนี่ยโจไม่พูดมา
เออ
สุดได้อยู่เนาะ
อันเทศใดก็คือ
คนร้องก็ไปร้องอยู่พุ่น เอาเฮ็ดให้มันบ่คือหมู่อะเนาะ เฮ็ดคือหมู่เขาก็ว่าเลียนแบบกันนี่ สิให้คอนวอยมาเต้นแต่ให้หางเครื่องไปเป็นคอนวอย
ไอ้คนนั้นมาติดให้
เอาสั้นบ่เอาอยู่บ่โอ้เฮ็ดบ่เป็นดอกเว้ย จะไปหัดใหม่หลายเติบอยู่
ไอ้หางเครื่องก็มาล่ำไปตั้งเวทีแทนคนนั้นมาติด
หาแกมาตั้งวิธีแทนมันว่าพี่เด่น
โอ้ยเฮาเฮ็ดบ่ได้คือเพิ่นดอกจะไปหาว่าเด้เขาไปเฮ็ดดียากเด้เขาสิให้เฮ็ดมื้ออื่นนี่แหล้วเอ้ยเฮ็ด
โบราณ
เขาสิเฮ็ดมื้ออื่นนี่เด้เขาเจ้าต้องแต่งแม่ยิงเด้เจ้าแต่งวัน
โบราณข่อยอยู่ในห้องแล้วข่อยบ่ออกแล้ว
บ่
ข่อยกักตัวอยู่ในห้องแล้ว
งั้นสิได้กินหยังบ่ล่ะคันบ่ออก
บ่ออกมาข่อยสิ
ข้อยสิออกอยู่ข้อยออกมาข้อยฮอดเวลาข้อยไปหลีคือเก่า เนี่ยศิลปินมาศิลปินมาครับนางเอก นางเอกเอาคือหยัง คือหยังจมมาพระเอกก็มี ยังเน็ตไอดอลมาแล้วเน็ตไอดอลมาแล้วระวังเด้อเว้ย เออ นี่ เน็ตไอดอลเป็นหยังวะมื้อนี้ถือของดีดบ่
สวัสดีครับ
<laughs> ของดีดบ่
สวัสดีครับ
เน็ตไอดอล
สวัสดีครับ ยังมื้อนี้เฮา
เฮ็ดหยัง
บ่อัน
อิหยัง อิหยัง จูดิตี้จูดิ
เดี๋ยว ถามก่อนว่ามื้อนี้เฮานี่สิเก็บของหรือว่า เฮาสิอยู่หม้องเก่า
เกี่ยว อยู่หม้องเก่าไหนเยก
เพราะว่า เอา มื้ออื่นเด้
อื่นหยัง
มื้อวันเกิดบ่นูเด้
เขาตั้งไว้ที่ต่างหาก เขาตั้งไว้ที่ต่างหากเรื่อง
เกี่ยวของ อิหยัง แต่
ผี
เอาจอบ่
เออ
กับมางนี่ล่ะผู้ใดแผนกบริหารที่ละอ้ายเอาไปซื้อM100มาไปซื้อM100มาไป
เขาตั้งไว้ที่ต่างหาก
ว่ายากเด้
อันมึงมันกับมึงกับแบกไฟมาไว้
ขันน็อตตัวเดียว
บ่ บ่อันบอสหนูบอกว่าอันบ่ต้องไปดอก เฮาสบายแล้ว เฮาสบายแล้ว
สบาย สบายคือว่า เอาไป
ไม่ต้องทำเหี้ยอะไรเลย
ไม่ต้องทำเหี้ยเลย
โอ
เออ้
ยปีละเทื่อเฮ็ดให้เพิ่นแหน่ไปติดไปติด
เขา มอนั่นเดียวเขามีแตมอนั่นเดียว
เมาอย่างเดียว
เฮ้ยว่าดิ
เมา
โอ้ยบ่เมานำไผเด้
ไม่
บ่เมาเด้อบ่เมาเด้อ เมาบ่ได้เด้มันสิเสียพิกเจอร์เบิด
ไม่เมานะ
คันเมา <laughs>
จะมอบ่
ผมว่าเมาเนี่ย
เมามันเสียพิกเจอร์เลยล่ะ
ไอ้แม็กจะมอบ่
ฮะ
จะมอบ่
ยังฟังพอทำ
ผมเอื้อสอบต้องแบกไฟมาไว้เอาไอ้บ้าน
เก๋จะไปนั่งข่อยอ่ะ
ห้าง
นี่ครับ
เอื้อสอบมึงแบกไฟมาไว้บ้านห้าง แต่มึงอยากเห็นงานหรอก
การมือเจ้าคนเรียนดนตรีเงิน
กูเนี่ยดนตรีนี่มึง
เจ๊ว่า มือเจ้าคนเรียนดนตรี
มื้ออื่นเขาสิ
กูเนี่ยดนตรีเงิน มึงเอาใจรถบ้านมึงบ้าน
บ่
ตั้งด่าน
อิหยัง
นี่นะครับ กุญแจเจโปงครับคุณครับนั่งอ้วนๆอยู่หั่นครับ
เนี่ย
คันมื้อนี้เขาบ่เราบ่ตายข่อยก็บ่ขึ้นเรา
เอาคือว่าสั่นมันสิไปขาเราบ่ ว้ายบ่มีผู้เล่นดนตรีดิ
นี่ครับ ไปเบิ่งเลยครับ
ไปหาไปหา
นี่ครับ
ไปหาเว้า
เป็นคนเขียนโน้ตดนตรีทุกเพลง
เดี๋ยว
ทุกโซ่ครับนี่ผู้นี้ครับ
เอาเมนมาปาดข้อตายกูแล้ว
เอาแม่นอีหลี
อุ้ยข้าวแล้วเอาเร็ว
เอาก็แม่นอยู่เฮ้ย
อีหลีเนี่ย
เร็ว
นี่นะครับคิตตันแบนนี่แม่นเล่าครับเขียนโน้ตดนตรีทุกเพลงเขียนทุกอย่าง
เนี่ย
แม่นเล่าครับผู้เดียว
เออ บ่
กับแม่นนะครับ
โอ
แม่นครับเจ๊โป่งเสียง
้
แต่ว่ามัน
หยก
เราสุดยอดดีเนาะ
แต่
สุดยอดอีหลีอีหลอดอีหลีขอรับนับถือเจ้าอีหลี
แต่ก็เมื่อยขี้ขาดอยู่แล้ว บ่ละบ่ละ
เว้ยแต่ว่า
อัน
ครับ
เราชำนาญเด้เราเรียนมาเนาะคือบ่ค่อยเฮ็ดบ่ได้แล้ว
แต่ว่า อีหลีเนี่ยผู้นี้แหละครับ เบื้องหลังผู้อยู่ คิตตันแบนครับ
เบื้องหลังให้กูอยู่ไสเบื้องหน้าให้เบื้องหลัง
คือ เบื้องหลังให้เขาอยู่เบื้องเขาอยู่เบื้อง
โอ้ยเบื้องข้างเบื้องแน่ทางนั้น
มึงมากูมึงก็เกินเบื้องหลังแล้วมึงก็สิให้กูอยู่ไสบัดนี้
เบื้องหลัง
โอ้ย
มือใจนี่
กูไปละนั่นเอาเดี๋ยวเดี๋ยวกันบ่เอ้ยกูเจรถเอายางสุกเอาเดี๋ยว หอมเอ้ย ปวดมึงจอดรถกูหันนี่ปวดโอ้ยกูสิมาอะไรบัดนี้
แต่พากันกิน ก๋วยเตี๋ยวบ่ครับ
สิแล้ว มันว่าอยากย่างไกลปานใด
<laughs> มีแต่ โอ้ยบอกว่าให้อัน ม้วนสายไฟใส่เพิ่นก็ม้วนนั่งเบิ่งตาเหลี่ยมแมบอยู่บัด มาแม่
ย่างไปเอารถอยู่บ่ได้เมื่อย
น่ะยาว มา ใกล้สิแล้วมีน้ำใจก็
นี่บุ
ม้วนซอยเพิ่นเลยพู้นเด้อจักเส้นจักสาย
ตัวนี้ของไผอะไรนี่
สายสัญญาณน่ะ แม่นเบิดนั่นน่ะสายไฟเพิ่นนั่นล่ะ
ของขั้นหนึ่งวันหนึ่ง
โอ้
โอ้ย
หัวหน้า
ไปไม่ก็เก็บแล้วความเวทีแล้วครับ
เอ้า
หลาย
เวทีจนยกมือขึ้นบายบายท่านนี่ท่านแหลวอยู่
พวกผม เก็บตู้ก็แล้วพร้อมกันกับทีมไล่ <laughs> อันพวกเวทีแล้วก่อนหางเที่ย พวกเวทีหางเครื่อง หนีเบิดล่ะเจ้าของเฉยอยู่ทันแล้ว
ไปมองได้บอกว่าผู้คุมสอบ คุณว่า
ว้าย6 โมงเช้าจั่งใด หางเทื่อเที่ยงตัวจั่งได้ไปได้หนีจากหั้น โอ้อุปกรณ์เพิ่นหลายอีหลีครับอันนี้อิหยังเขาเอิ้นน่ะ
พวก ปลั๊กครับพวกอะแดปเตอร์
ปลั๊กอะแดปเตอร์บู๊ยแต่อะแดปเตอร์ลังหนึ่ง
แรปเตอร์ว่าเฮ้ยเจ้าโย่ เจ้าโย่
อะแดปเตอร์ลังหนึ่งก็คักเดะนี่ป๊าด
อะแดป
โพดอีหลี
แรปเนาะ
ข้อยเห็นแต่อาจารย์ ทีมอาจารย์ถึงดอกหลายหมู่เจ้าก็หลายคือกัน พอปานกันตั่ว
หลายเด้อหลายฮอบบี้
มีกันแล้วครับ คือพ่อแจ็คเกียร์
มันสิบ่พอปานกันบ่กับพวกเล่นเครื่องเสียง
แน่ครับ
ซื้อใหม่เรื่อย อันใหม่ก็มาบาดอัปเดตอันใหม่อีก
ก็คืออย่างที่ไฟแหละครับปลั๊กไฟนี่ซื้อไปเรื่อยๆซื้อไปเรื่อยๆ
หาก่อน
ฮ้วย คันมีแต่ใช้อันเก่าหลายเขาก็บ่ได้ขายแหล้วซุมเขาเฮ็ดขายเนาะ เขามันสิได้ขายบัด
ตั้งใจอยากใส่อันแม่กอาทิตย์ทำค่าเฮ็ด
เออซุมเขาเฮ็ดขายมาบ่พังเที่ยมันก็บ่แม่นล่ะเนาะเขาก็บ่ได้ขายแล้วเว้ย
อยู่ที่เดียวเดียวเลยที
โอ้ยสิเดียวเสียเลยข้อยก็ มันบ่ได้ขายแหล้วจักสิเฮ็ดโรงงานมันเพื่อหยังล่ะโรงงานผลิตเทื่อเดียว
ครับครับ หัวแยกกดออกได้เลยครับ หัวแยก
<laughs> เฮ็ดขายบล็อกบ่ <laughs> เฮ็ดบล็อกขายตั่วเนาะ
พัดลมไปวะลักไปนอนของบ่วะ
บล็อกขายซุม ซื้อไปต่อจักสิไปเฮ็ดให้ไผมันบ่ฮ้างจักเทื่อ มีหม้อง ขายเด้อมีขายให้ไผพู้นครับ สาย
โอ้ใครแน่มันเนี่ยเขาโดนบอก
แต่ แต่ละม้วนนี่จักพันนี่
อะไรนะ
นี่แหละ
เอามาเนี่ย
ราคา
มาลงยันเฟซเลยแล้ว
หมวดละ โอ้ หมวดละ
หมื่นบ่
3-4 พันมันขายเป็นเม็ดครับ
อืมขายเป็นเมตร100 เมตรเนาะ
50 เมตรไม่ได้50 เมตร
โอ้50
มี50มี70 เมตรพวกนั้น
อืม
พวกนี้สิเป็นมีปลั๊กไฟมานำมันเป็นคู่กันกับสายมัน
อืม โอ้นั่งเฮีย
พ่อแม่ เอาเรื่องนี้ละคอ
นี่อุปกรณ์เพิ่นครับ
คือพ่อบ้านพ่อ
ของพวกผมบ่หลายส่ำของเพิ่นเด้สายหลายเลย
นี่ก็สายเน็ตครับ
รับต่อทุกคนคือพ่อ
สายอินเทอร์เน็ต คันบ่มีอินเทอร์เน็ตก็ส่ำบ่ว่าเนาะก็ส่ำถ่ายซื่อเนาะ
แม่นครับ
ถ่ายไปลง YouTube นี่
ตัวนี้ก็แม่นบ่
เอาไว้ก่อนเอาให้เพิ่นใส่ไฟบ้านอยู่
เดี๋ยวเอาไว้ก่อนนั่น สายตัวเพิ่นบ่ใช้แหมเก็บม้วนเก็บ
เบิดแล้วครับเบิดแล้ว
เปิดแล้ว
หมดแล้ว
ที่แต่เพิ่นสิเก็บขึ้นรถ
เออนั่นล่ะเราช่วย นิดหน่อยก็ดีเดะ มันเพราะว่า
คนประกันที่เก็บเนี่ยก็มูครับ
ส
สายแข็ง
สตาร์ตรถให้ก็ยังดีเดะ
เนี่ยดีนะอาจารย์มือเขามาไหนเขา
แม่นบ่ล่ะ ยัง
เออมือก็มาไหนที่เราพากันเงียบดีเลยเด้อ
เอ้าก็สิย้ายหม้องแหมสิไล่อยู่นี่อั่น
เอากับเงียบ
เดินสายไปพุ่นก็บ่อยู่
กับเงียบดีนะ
เนี่ยเวทีอยู่พุ่นเนาะ เก็บเข้าตัวไปเก็บอยู่จั่งใด
เราก็วิ่งหัว
ถ้าสั่งก็ตั้งเครื่องเสียงไว้พุ่นต้นแล้วย้ายแต่เวทีมาเนาะ
เงียบเนี่ย
กูก็ว่าโรงเรียนมาหลายอยู่นะมันมีตลาดตัวขาย
เปิดชั่วโมงครึ่ง
อืม เอาเจ้าต้องกินปลาหลายๆเด้ออ้ายเด้อปลารสมันจั่งหัวแหลม
โอ้ยหาว่าไปดิกินปลานิ่นตัว
โอ๊ยมันสิแหลมเท่าปลารสเด้อนี่
โอ้ย
หัวมันนั่น
นั่นแน่เฮงใจ
หัวแหลม
ปลาโรด
ปลารสแฮ่งหัวแหลม
เออ
ง่ายเนาะ
ไม่ยังล่ะ
อิหยัง
หมดไปนี่
ปวดลม
ขวดโลมขวดโลมใครดอกบ่มีน้ำมัน
หน้าเขากินหมดแล้วเนาะ
ข้อยว่ามันเจ้าเก็บแล้วบ่ทันแล้วตัวนี้
บอกขอยางเอาของไปห้องเลยคือคอยบอกเฝ้าเด้
ข้อยก็บ่ฟ้าวคือกันเพราะว่า
เจ็บเลย
บ่มีหม้องถ่ายมาหาถ่ายแต่อั่นกล้องเพิ่นนี่ล่ะ เห็นหม้องถ่ายน่ะ
ไปใส่เลย
บ่สงวนลิขสิทธิ์เนาะอ้ายเนาะเพิ่นสิว่าติดลิขสิทธิ์ไว้เนาะ
ว่าครับ บ่ จักยามใดสิได้พ้อกันอีก
ฮ้วยพ้อแหม
มันต้องมีโอกาสล่ะ
ไป
มีโอกาสได้พ้อกันนะแหมพ้อห่ารถข้อยน้ำมันเบิดก็ อันนี้เด้อ
ถ้าเป็นสารคามคืออยู่ครับ
อืม
งานมันอยู่ไกลธนาคาร
นั่นแหละพอได้อาศัยกันเด้อโอ้อาจารย์ อันนั้น เลาเก็บสายไฟช่วยเดะว่าซั้น
ล็อกนี่เพิ่มมาเทียบกับที่ของใหม่เนี่ย
ต้องตัวนี้ทำไหม ตักงานก๊อปเสร็จยังนี่
งานกอบโอ้เพิ่นกอบอยู่ครับ
คือบ่มาเฮ็ดนี่ มาเบิ่งนี่คือบ่มีหยัง โหลดเสบ่มีหยังนี่
นี่กำลัง เป็นงานกอบโหลดลง อิหยังก็เขาเอิ้น
ลง YouTube ครับเอาไว้ลง
โอ้ อัปโหลดข้อมูลเนาะโอ้ครับ ผมบ่จักเด้ผมแต่ว่าสอบถาม
ก็ไปให้เพิ่นครับ
โอ้ให้ หยังเพจเพิ่นเอาลง YouTube เนาะ
แม่นครับให้เพจแม่นครับ
เพิ่นสิไปตัดต่อหรือเพิ่นสิไป เอากรรไกรหนีบออกก็บ่จักนำเพิ่น
อืม อืม
นี่ครับระบบเพิ่นต้องคันไลฟ์แล้วเพิ่นต้องเก็บข้อมูลไว้นี่ครับ
แม่นครับ
เพื่อว่าเราสิบ่ได้เอาไปลง YouTube อีก เอาไปลง YouTube ก่อนเพิ่นบ่ได้เดะนี่ เพิ่นต้องเอาลงไปก่อน
อันนี้ก๊อปให้
อืม
บอสเพิ่นก่อนครับ
แม่น ต้องเอาให้เพจเพิ่นลงก่อนครับ คันเราอยากก๊อปเราก็ไปก๊อปเอาใน YouTube โลด ชี้ทางแหล้วติ
สี่ข้างนะ จานจ่อย สี่ข้าง
ไว้ข้อยบ่ก๊อปดอกข้อย ก๊อปแต่พ่อยันนั่นล่ะ แนวเลาบ่มีลิขสิทธิ์เนาะ มันเลาสิเก็บอยู่บ่จักคันเลาดังมา
จะว่าแล้วครับ บ่แน่บ่แน่ครับบ่แน่
สายัณห์น่ารักดังมานี่ เก็บลิขสิทธิ์เด้ นี่ครับระบบเพิ่นใช้ฮอดมิกเด้ บางเว็นผมก็ถ่ายนี่มาเลยนี่
มีหน่อยตัวนึงครับ
มิกน้อยตัวหนึ่งพอได้แต่งเสียงแล้วว่ะ
ก็เลยเอาไว้แต่ง
โอ้ข้อยแฮ่งเฮ็ดบ่เป็นแนวเนี่ย มาเลยนี่โอ้อุปกรณ์หลายกันครับนี่ตัวละ หลายหลายล้านเลยเด้อครับ
คือร้านแรกปิด
ร้านแรกบ่มีร้านที่สองเอ้มุกอีกแล้วมุกเก่าๆนี่โอ้เปิดเว้ย เบิดแนวเล่นคักแล้วล่ะ
แปลงมิลิน
อันนี้อิหยังนี่
เครื่องสำรองไฟครับ
โอ้อันนี้เขาเอิ้น
UPS ครับ UPS ครับ
อิหยังก่อ power bank บ่
ก็แบ่งไงครับ
<laughs> แม่อันนี้ power bank น้อยบ่ลูกมันบ่นี่โอ้
แม่นครับอันนี้ลูกครับ อันนี้แม่
นี่ ว้าย
ลูกตัวซ้ำนี่เลย
อืม
ลูกแม่ลูกตัว
นี่ลูก
อันนี้ลูกครับ
อันนี้แม่
อันนี้แม่ครับ
อืม
อันนี้มันลูกอะไรประมาณไข่
แน่นอนอยู่ อืม ดีเด้มีแนวนี้เนาะ
แม่นครับเอาไว้
ยามไฟดับก็
พอได้กันอยู่ดิครับ
กันแหละ
พอได้กัน
ว่าผมก็มีกันผมมีสองอันพู้นเดะ สเตจบ็อกซ์กับยูนิคเด้บ่มี
มานักครับมานัก อันนี้บ่เอาหลายมานัก
อืม กำลังขนของครับ มื้อนี้พอส่ำนี้ซะก่อนเนาะครับเนาะเบิดแนวเว้าแล้วบัด เบิดแนวแล้วถ่ายกลับไปกลับมานี่
เอา เอาน้องหัวมวนกันไปครับ
โอ้โน่หัวม่วน
ปิดกล้องปิดกล้องเอาละปิดละละกล้องกันพอละละ
ฝาก ช่องอาจารย์จ่อย
ถ่ายแล้วนี่
แชแนลนำเด้อครับเด้อ
ตาเนี่ย
แล้วก็เพจอาจารย์จ่อยมือมิกเสียงวิหคครับผม Facebook ครับผมฝากติดตามด้วย
ถอยรถมาเลย
ฝาก กดซับตะไคร้กด
ก็ดูใส่
ข่ากดขิงกดสมุนไพรให้นำแหน่กระท่อมกระเทียม <laughs> กดเบิด
กระท่อมกระเทียมกับมา
<laughs> มีครับมีสมุนไพร
ซับสไครครับ ซับ
คันมันซ่าผิดกฎหมายก็สิซ่านำบ่จัก
ตาน้ำรถครับ
ซ่านำโลดเนาะเอาหาเพิ่น
เอาให้มันเลี้ยวรถครับเทื่อเดียว
เอามันแล้วเนาะ ว่าแต่อันซุมผิดกฎหมายเราบ่เอาเนาะ
แทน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 ั
ครับขอบคุณคร บ
โว้ยโว้ย